สำหรับท่านไหนที่รับชมรีวิว PlayStation 5 มาแล้ว ก็คงจะทราบกันดีนะครับ ว่าหน้าจอหลักที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้ ก็คือจอมอนิเตอร์ที่สเปคเป็นแบบ 4K HDR แล้วก็รองรับ refresh rate อยู่ที่ 60 Hz โดยมีขนาดอยู่ที่ 32 นิ้ว และแน่นอนว่าถ้าอยากจะเติมเต็มสายคอนโซลเกมเมอร์ก็คงต้องหาทีวีสักเครื่องมานั่งเล่นชิวๆบนโซฟา โดยโจทย์หลักๆของการเลือกซื้อทีวีครั้งนี้ของผม ก็คือต้องรองรับฟีเจอร์ต่างๆ บนเครื่องเกมคอนโซล gen ล่าสุดครบถ้วน และที่สำคัญก็คือต้องราคาประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับสำหรับท่านไหนที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาเจอ channel นี้ครั้งแรก ก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Channel และอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่าคลิปนี้เราจะมาเลือกซื้อทีวีเครื่องใหม่สำหรับเครื่องคอนโซล gen ล่าสุดกัน โดยผมจะแบ่งคลิปนี้ออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนแรกเราจะต้องมาดูกันก่อนว่า ถ้าเกิดเราจะซื้อทีวีสักเครื่องหนึ่งเพื่อเอามาเล่นกับเครื่อง PlayStation 5 หรือว่า Xbox Series X แล้วก็ S เนี่ยต้องพิจารณาอะไรกันบ้าง ส่วนที่ 2 ก็คือการเปรียบเทียบทีวีที่ผมเลือกมาก่อนจะตัดสินใจซื้อจริงๆ ที่มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่จะอยู่ในช่วงราคาใกล้ๆกัน แล้วก็ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะรับชมช่วงไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถกดเลือกกันได้เลยนะครับ ผมแบ่งเป็นตอนๆไว้ให้แล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า สำหรับการเลือกซื้อทีวีมาใช้งานกับ PlayStation 5 หรือว่า Xbox Series X และ S นะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าแค่เอาเล่นได้เนี่ย ขอให้มีช่องต่อ HDMI ก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นทีวีรุ่นใหม่ๆที่ขายกันอยู่ตอนนี้ก็แทบจะใช้ได้หมด แต่จะให้ดีหน่อยก็ดูไปที่ความละเอียด 4K แล้วก็รองรับ HDR ขึ้นไป ที่รุ่น Entry ยี่ห้อดังๆนะครับ ตั้งแต่ขนาดประมาณ 40 นิ้วขึ้นไป ก็แทบจะรองรับความละเอียดระดับ 4K หมดแล้ว ส่วน HDR เองก็แล้วแต่ว่าทีวีเครื่องนั้นจะรองรับเทคโนโลยีสูงแค่ไหน ถ้าอธิบายคร่าวๆตัว HDR ก็คือความสามารถในการแสดงรายละเอียดในที่มืดแล้วก็ที่สว่างได้ดีกว่าแบบที่ไม่มี HDR นั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับต้นทางต้องส่งภาพมาเป็น HDR ด้วย คราวนี้ถ้าเราอยากจะซื้อทีวีเพื่อรองรับเทคโนโลยีที่สูงที่สุดที่ทั้ง PS5 แล้วก็ Xbox Series X เนี่ยใส่มาให้ต้องพิจารณาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละข้อกันเลย ข้อแรกก็คือความละเอียดระดับ 8K ซึ่งข้อนี้ผมคิดว่าเป็นสเปคที่เราสามารถมองข้ามไปได้เลยนะครับ ทั้งตัวเกมณปัจจุบันที่แทบจะยังไม่มีเกมไหนรองรับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ที่เอาจริงๆผมว่ายังเล่นไม่ไหวหรอก 8K ถ้ารันได้จริงๆ frame rate ก็คงตกไปต่ำมากๆ เอาเป็นว่าสเปค 8K ของ PlayStation 5 เนี่ยยังไม่ได้ใช้จริงแน่ๆ แค่ใส่มาเท่ๆเฉยๆ เต็มที่ก็อาจจะต้องรอรุ่น Play 5 Pro ถึงจะดูพอใช้ได้จริงหน่อย ดังนั้นทั้ง PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series X เอง ความละเอียดสูงสุดณปัจจุบันที่ใช้งานได้จริงๆ ก็คืออยู่ที่ 4K หรือว่า 4K ส่วน Xbox Series S นะครับจะรองรับสูงสุดแค่ 2K เท่านั้น และอีกอย่างก็คือทีวีที่ความละเอียด 8K ตอนนี้ ราคาก็ยังสูงมากๆนะน่าจะอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นเลย แต่ว่าถ้าใครงบเหลือเยอะๆ จะจัดเผื่อไว้ก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือรองรับ refresh rate ที่ 120 Hz สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับสเปคนี้ อธิบายสั้นๆ ก็คือความสามารถของจอภาพในการแสดงจำนวนภาพนิ่ง หรือที่เราเรียกกันว่าเฟรมต่อ 1 วินาที หรือถ้าเอามา match กับสเปคของเกมหรือว่าเครื่องเกม ให้สัมพันธ์กันก็คือจำนวนเฟรม per second หรือว่าเฟรมต่อวินาที หรือว่า FPS ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง เช่น จอที่รองรับ 60 Hz ก็จะสามารถแสดงผลได้สูงสุด 60 FPS หรือว่า 60 เฟรมต่อวินาที ส่วนจอภาพที่รองรับ 120 Hz ก็จะสามารถแสดงผลได้สูงสุด 120 FPS หรือว่าเฟรมต่อวินาที ซึ่งตามสเปคทั้ง PS5 แล้วก็ Xbox Series X และ S สามารถที่จะรองรับได้สูงสุดถึง 120 FPS ด้วยนั่นเอง และถ้าถามว่า Real World หรือว่าใช้งานเล่นจริงๆเนี่ยมันได้ใช้จริงหรือเปล่า ผมขอตอบแบบนี้แล้วกันนะครับ ว่าณปัจจุบันเกมที่ออกมาแล้วรองรับ 120 FPS บน PS5 มีประมาณ 20 เกม แต่ถ้าเกมดังๆ ก็อาจจะมีแค่ตระกูล Call of Duty พวกภาคใหม่ๆ อย่าง Black Ops Cold War Warzone หรือว่าภาคที่เพิ่งออกไปอย่าง Vanguard Devil May Cry 5 เวอร์ชันของ Play 5 Doom Eternal แล้วก็เกมขับรถอย่าง Dirt 5 ส่วนของฝั่ง Xbox เองนะครับ มีเกมที่รองรับ 120 FPS 80 กว่าเกมเลย เนื่องมาจากฟีเจอร์ Backward Compatibility แล้วก็ FPS Boost ที่ใส่มาให้กับตัวเครื่อง ทำให้นอกเหนือจากเกมเจนใหม่ๆแล้ว ยังมีเกมจากเครื่อง Xbox One แล้วก็ Xbox 360 หลายๆเกมถูก Boost FPS ไปอยู่ที่ 120 เฟรม per sec ได้นั่นเอง ที่นอกเหนือจากหลายๆเกมบน PlayStation 5 แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีพวกเกมอื่นๆ อย่าง Gear 5 หรือว่า Halo หลายๆภาคเป็นต้น ข้อที่ 3 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสเปคที่สำคัญก็คือช่อง HDMI 2.1 คิดว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในสเปคข้อแรก ๆ ที่คนจะซื้อทีวีเครื่องใหม่เอามาใช้งานกับเครื่องคอนโซลเจนใหม่ๆเนี่ยพิจารณา แล้ว HDMI 2.1 มันดียังไง อธิบายง่ายๆนะครับ ให้มอง HDMI ทั้งช่องเสียบแล้วก็สาย HDMI เองเนี่ยเป็นเสมือนท่อในการส่งข้อมูล ที่เวอร์ชัน 2.1 จะมี bandwidth หรือขนาดท่อในการส่งข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ 48 กิกะบิต per second หรือว่ากิกะบิตต่อวินาที ที่ส่งได้เร็วกว่าเวอร์ชันก่อนหน้าก็คือเวอร์ชัน 2.0 ที่ส่งได้แค่ 18 Gigabit per second ทำให้เวอร์ชัน 2.1 มีขนาดท่อที่ใหญ่พอที่จะส่งข้อมูลระดับ 4K 120 fps หรือความละเอียดที่ 4K พร้อมกับ frame rate ที่ 120 เฟรมต่อวินาที ซึ่งจริงๆแล้ว HDMI 2.1 เนี่ยสามารถที่จะรองรับไปได้สูงสุดถึง 8K 60 เฟรม per sec เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวที่ส่งสัญญาณมาด้วย ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ Play 5 กับ Xbox Series X นั่นเอง ที่ 2 ตัวนี้ส่งได้สูงสุดก็คือ 4K 120 เฟรม per sec จริงๆ ข้อนี้ก็สืบเนื่องมาจากข้อ 2 ก่อนหน้านะครับ เพราะณปัจจุบันเองเกมที่รองรับ 120 เฟรม per sec จากเกมพวกนั้นเนี่ย 90% จะจำกัดความละเอียดอยู่ที่ 1080p หรือว่า Full HD เท่านั้น มีน้อยมากๆนะครับที่จะขึ้นไปถึง 4K 120 เฟรม per sec เท่าที่เช็คมาเกมดังๆ ก็จะมีพวก Call of Duty Warzone ทั้งบน Play 5 แล้วก็ Xbox Series X กับ Gear 5 บน Xbox Series X แต่คาดว่าในอนาคตก็คงจะมีเกมที่ออกมารองรับ 4K 120 เฟรม per sec มากขึ้น ดังนั้นใครที่มีมอนิเตอร์ที่รองรับ 120 Hz หรือว่า 144 Hz แต่ความละเอียดอาจจะแค่ 1080p หรือว่า 2K อยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พอร์ต HDMI 2.1 นะครับ เพราะว่าการส่งยังไม่ต้องใช้bandwidth ที่เยอะขนาดนั้น และทีวีส่วนใหญ่ในตลาด ถ้าเกิดสเปคเขาบอกว่ารองรับ HDMI 2.1 แล้ว ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาพร้อมการรองรับ 4K 120 Hz ด้วยนั่นเอง สเปคข้อต่อมานะครับก็คือ VRR กับ ALLM เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกัน VRR หรือว่า Variable Refresh Rate คืออัตราการปรับ refresh rate ของทีวีให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์ต้นทางที่ส่งสัญญาณมา หรือในที่นี้ก็คือเครื่องเกมแบบ real time นั่นเอง เช่นการแสดงผลปกติอาจจะอยู่ที่ 60 เฟรม per sec แต่จังหวะที่มี Object หรือว่ามีเอฟเฟกเยอะๆ เฟรมอาจจะ drop ลงไปเหลือประมาณ 50 กว่า หากไม่มีฟีเจอร์นี้ ภาพที่ออกมาก็อาจจะเกิดปัญหาที่เรียกว่า shutter delay หรือว่าภาพกระตุก และ screen tearing หรือว่าภาพฉีกขาด แต่ถ้ามี VRR ทีวีจะทำการปรับ refresh rate ให้ตรงกับสัญญาณที่ส่งมาทำให้ช่วยลดอาการทั้งสองอย่างนี้ลง ซึ่งข้อสังเกตก็คือฟีเจอร์ VRR ตอนนี้จะมีแค่บน Xbox Series X แล้วก็ S เท่านั้น บน Play 5 เนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่ว่า Sony เองเขาก็ออกมาประกาศแล้วว่าจะมีการอัปเดตให้ในอนาคต ส่วน ALLM หรือว่า Auto Low Latency Mode คือการเปลี่ยนโหมดการแสดงผลของทีวีให้เป็นโหมดเกมโดยอัตโนมัติ เมื่อเราเสียบเครื่องเกมหรือว่าเปิดเครื่องเกม โดยโหมดเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่ลด Input lag ให้น้อยที่สุด ก็คือคำสั่งที่เราได้รับมาจาก controller เนี่ยจะมาแสดงผลบนหน้าจอได้เร็วที่สุด โดยที่ทีวีเนี่ยจะปิดพวกฟิลเตอร์ภาพต่างๆ นั่นเอง และนี่ก็น่าจะเป็นฟีเจอร์ของทีวีที่เราควรจะต้องคำนึงถึงสำหรับใครที่มองหาทีวีสักเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อมาใช้กับเครื่องคอนโซลเจนใหม่ๆ อย่าง PlayStation 5 หรือว่า Xbox Series X แล้วก็ S ที่เหลือก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ด้านภาพ ซึ่งผมเองก็คงไม่ขอลงรายละเอียดในคลิปนี้เพราะมันเยอะมากๆ เช่นชนิดของหลอดภาพ LED OLED QLED Mini LED ฟีเจอร์อย่าง Local Dimming หรือว่าพวก HDR HDR10+ Dolby Vision เอาแค่ Core Feature พอที่สรุปให้อีกทีก็คือมีดังนี้นะครับ อย่างน้อยต้องรองรับ 4K HDR ข้อ 2 ก็คือต้องมี refresh rate อย่างน้อย 120 Hz แล้วก็รองรับช่องต่อแบบ HDMI 2.1 แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีฟีเจอร์อย่าง VRR แล้วก็ ALLM และส่วนต่อไปเราจะมาดูกันว่าทีวีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างที่ผ่านเกณฑ์ และอีกหนึ่งปัจจัยหลักที่ผมนำมาพิจารณาด้วยก็คือราคา งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ส่วนที่ 2 กันเลย สำหรับส่วนที่ 2 ผมก็ขอออกตัวก่อนนะครับว่าส่วนตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านทีวี แค่พยายามที่จะหาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจซื้อทีวีสักเครื่องหนึ่งแล้วก็รวบรวมเอามาทำคลิปนี้ ดังนั้นถ้าเกิดขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ รวมไปถึงถ้าเกิดท่านไหนเป็นพวกเซียนทีวีก็สามารถคอมเมนต์แนะนำพูดคุยกันได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาชมด้วย อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าปัจจัยที่ผมนำมาใช้เลือกทีวีเครื่องใหม่จะประกอบไปด้วย 4 ข้อหลักๆ เดี๋ยวทวนให้อีกทีนะครับ ก็คือ 4K HDR refresh rate 120 Hz HDMI 2.1 แล้วก็รองรับฟีเจอร์อย่าง VRR แล้วก็ ALLM และข้อที่ 5 ที่เพิ่มเข้ามาก็คือราคานั่นเอง ดังนั้นโจทย์ของรุ่นที่ผมจะเลือกมานะครับ ก็คือจะเลือกรุ่นที่ถูกที่สุดของแต่ละยี่ห้อที่รองรับฟีเจอร์ 4 ฟีเจอร์ที่กล่าวไปครบถ้วน และรุ่นที่เข้ารอบทั้งหมดมีดังนี้ครับ Hisense eu8g LG nano 86 Samsung q70a Sony x85j tcl c728 และรุ่นสุดท้ายก็คือ Toshiba C หรือว่า Z770 เท่าที่ผมสำรวจมาตลาดบ้านเราที่มีขายก็จะมีรุ่นอยู่ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสรุปราคาแล้วก็สเปคของแต่ละรุ่นกัน ซึ่งข้อมูลที่ใส่เข้ามาหลักๆ ผมก็จะหามาจากเว็บไซต์ Official ของแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นๆ หรือถ้าไม่มีผมก็จะหาตามพวกเว็บรีวิวต่างๆ แล้วก็อาจจะมีบางแบรนด์นะครับที่พอเข้าไทยแล้วมีการตัดสเปคปรับลดอะไรลง ยังไงถ้าเกิดใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าใช้รุ่นไหนอยู่ก็สามารถช่วยกันเสริมได้เลย ก่อนจะไปดูนะครับก็ต้องบอกว่าทุกรุ่นที่ผมเอามาใส่ในชาร์ตเนี่ยเป็นรุ่น 55 นิ้วนะครับเรียกว่าเป็น range ที่ปัจจุบันเองเนี่ยนิยมแล้วก็ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลที่สุดแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะสำหรับลำดับอันนี้ไม่ได้อิงอะไรเลยนะก็คืออิงจากตัวอักษรตัวแรกก็คือ hisense eu8g ซึ่งต้องบอกว่า Hisense เองเนี่ยเขาจะทำตลาดชื่อรุ่นไม่เหมือนกันนะใน Shopee กับในห้างเนี้ยอาจจะต้องลองสอบถามดูดีๆนิดหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นอันนี้เป็นชื่อรุ่นในออนไลน์ ขนาด 55 นิ้ว ราคาอยู่ที่ 25,990 บาท อันนี้ผมดูราคาแบบ basic นะ ไม่ใช่เป็นราคาที่มีคูปองส่วนลดอะไรนะครับเป็นราคาที่เขาตั้งซื้อได้ปกติ รองรับ 4K HDR แล้วก็รองรับ 120 Hz ด้วยนะครับ ส่วน HDMI 2.1 สำหรับ Hisense รุ่นนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆ เพราะว่าสเปคเมืองนอกบางประเทศเนี่ยเขาใส่ 2.1 มาให้ แต่ว่าในเมืองไทยที่เอามาขายไม่มี แต่ว่ารองรับ 120 Hz นะ เพราะฉะนั้นใครจะเอาไปเล่นแค่เกม 1080p 120 Hz ตัวนี้รองรับนะครับ ไม่ต้องใช้ HDMI 2.1 ก็ได้ รองรับ VRR รองรับ ALLM ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์เสริมที่ใส่เข้ามาเพิ่มเติมให้นะ ตั้งแต่ Panel ก็หลักๆที่ขายตอนนี้ก็จะมี VA กับ IPS ก็ VA จะมี Contrast ที่สดกว่า ส่วน IPS จะมีจุดเด่นก็คือมุมมองที่กว้างกว่านะ ดังนั้นถ้าใครเอาไปใช้งานแบบในห้องนั่งเล่นดูกันโซฟายาวๆตัวใหญ่ IPS ก็ดูจะเหมาะ แต่ถ้ามุมมองแคบๆ คุมแสงได้ดีๆ ตัว VA ก็น่าสนใจ ซึ่งของ Hisense เนี่ยจะเป็นแบบ VA Local Dimming นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับการหรี่แสงหลอดไฟทำให้พวกสีดำอะไรพวกนี้มันดำสนิทนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์เสริมใครสนใจไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ใส่มาให้ ซึ่ง hisense eu8g ก็รองรับ Local Dimming ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะยังไม่เป็น Android นะ เป็น OS ของ Hisense เขาเองอยู่ ถัดมานะครับก็คือ lg nano 86 55 นิ้วเหมือนกัน ราคาตอนนี้ผมดูในออนไลน์ก็อยู่ประมาณ 22,290 บาท อยู่ประมาณนี้แหละ แน่นอนก็เป็น 4K HDR แล้ว รองรับ 120 Hz แล้วก็มี HDMI 2.1 มาให้ 2 ช่องที่รองรับสูงสุดก็คือ 4K 120 Hz รองรับทั้ง VRR แล้วก็ ALLM Panel เป็นแบบ IPS มี Local Dimming ด้วย ส่วน Android ยังไม่มีนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการของ LG เขาเอง ตัวถัดมาก็คือ Samsung q70a ราคาถูกที่สุดเลยนะ ในชาร์ตอยู่ที่ 22,190 บาท รองรับ 4K HDR แล้วก็ 120 Hz มี HDMI 2.1 มาให้นะครับ แต่มีแค่ช่องเดียว ก็แน่นอนว่ารองรับ 4K 120 Hz มีฟีเจอร์ทั้ง VRR แล้วก็ ALLM Panel เป็นแบบ VA ยังไม่มี Local Dimming นะครับตัวนี้ แล้วก็ยังไม่เป็น Android ใช้ระบบปฏิบัติการของ Samsung เขาเอง ตัวถัดมาก็คือ Sony x85j ราคาตัว 55 นิ้วจะอยู่ที่ 28,900 บาท รองรับ 4K HDR 120 Hz นะ แล้วก็มี HDMI 2.1 มาให้ 2 ช่อง ส่วน VRR นะครับ Sony เขาประกาศว่าจะอัปเดตให้ในอนาคต ALLM มีแล้วนะครับ แล้วก็ Panel เป็นแบบ VA Local Dimming ยังไม่มี แล้วก็ Android ตัวนี้เป็น Android TV เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวถัดไปก็คือ tcl c728 ราคาตอนนี้อยู่ที่ 25,990 บาท รองรับ 4K HDR 120 Hz พร้อมกับ HDMI 2.1 2 ช่อง รองรับทั้ง VRR ALLM Panel เป็นแบบ VA แล้วก็มี Local Dimming ด้วยนะครับ แต่ว่า TCL เขาจะใช้คำว่า Micro Dimming แทน แล้วก็เป็น Android TV แล้ว ตัวสุดท้ายก็คือ Toshiba C หรือว่า Z770 ขนาด 55 นิ้วราคาอยู่ที่ 29,900 บาท รองรับ 4K HDR 120 Hz แล้วก็มี HDMI 2.1 มาให้ 2 ช่อง รองรับ VRR ALLM Panel เป็นแบบ VA แล้วก็รองรับ Local Dimming แล้วก็เป็น Android TV แล้วด้วยนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะครับ สเปคของทีวีเองเนี่ยก็มีฟีเจอร์อื่นๆ ให้พิจารณาเสริมมากมาย อยู่ที่ใครชอบแบบไหนแล้วก็ซื้อไปทำอะไร และที่สำคัญเลยก็คืองบเยอะหรือเปล่า เช่นการออกแบบดีไซน์ แนวภาพ สีสัน หรือชนิดของจอภาพหลอดไฟต่างๆ แต่คลิปนี้ก็แน่นอนว่าผมจะเน้นไปที่การซื้อมาเพื่อใช้งานเล่นเกมกับเครื่องคอนโซลเจนใหม่ๆ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เอาไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจซื้อทีวีสักเครื่องละกัน และคำถามที่หลายๆคนสงสัยเมื่อดูมาถึงตอนนี้แล้วก็คงไม่พ้น ตัวผมเองล่ะ ซื้อทีวีรุ่นไหน แล้วก็เพราะอะไร ก่อนที่จะไปเฉลยนะครับ ลองเดากันเล่นๆดูก่อนละกัน ติ๊กตอกติ๊กตอก และรุ่นที่ผมซื้อก็คือรุ่นนี้ครับ Samsung q80a คราวนี้ก็มาถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกทีวีรุ่นนี้ ข้อแรกเลยก็คือต้องผ่านเกณฑ์ 4 ฟีเจอร์ของทีวีสำหรับเครื่องเกม Next Gen ก่อน ทำให้ผมต้องตัดยี่ห้อมหาชนอย่าง Hisense ทิ้งไป เพราะว่ามันไม่มี HDMI 2.1 ทำให้ยังไม่รองรับที่ 4K 120 Hz รวมถึง Sony x85j ด้วย เพราะตอนที่ผมตัดสินใจซื้อนั้นตัว Sony x85j เนี่ยยังไม่รองรับฟีเจอร์ VRR แม้ว่า Sony เขาจะมีดอกจันว่าจะอัปเกรดให้ในอนาคตนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ซึ่งผมคิดว่าผมจำเป็นจะต้องเอามาใช้ทำคอนเทนต์จึงต้องมีฟีเจอร์ต่างๆ ครบ แม้ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยจะชอบแนวภาพแล้วก็ motion ของ TV Sony ก็ตาม ข้อที่ 2 นะครับก็คือเรื่องของ Panel ซึ่งอันนี้อาจจะอยู่นอกเหนือจาก 4 ข้อที่กล่าวไป Panel เนี่ยจากที่เมื่อกี้ดูในตารางไปก็จะมีทั้งที่เป็น IPS แล้วก็ VA ซึ่งทั้ง 2 อย่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน IPS ก็เน้นมุมมองการรับชม VA ก็เน้น Contrast จัดๆนะครับ แต่ว่ามุมมองเนี่ยอาจจะด้อยกว่า IPS ซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเอง เพราะว่าทั้งทีวีแล้วก็มอนิเตอร์เครื่องที่ใช้ก่อนหน้าเนี่ยทุกเครื่องเป็นจอภาพแบบ IPS ทั้งหมด รอบนี้จึงตัดสินใจเลยว่าถ้าจะซื้อทีวีเครื่องใหม่ขอจอภาพที่เป็นแบบ VA อยากจะลอง Contrast แจ่มๆดูบ้าง แล้วก็ตำแหน่งการรับชมในห้องเนี่ยก็ค่อนข้างแคบอยู่แล้ว ข้อนี้ก็เลยทำให้ต้องตัดใจจาก LG Nano 86 ไป แล้วก็เลยเหลือผู้เข้ารอบอยู่ 3 ยี่ห้อนะครับ ก็คือ Samsung q70a tcl c728 แล้วก็ Toshiba c770 ดังนั้นปัจจัยสุดท้ายที่ผมเอามาพิจารณาก็ง่ายๆเลยนะครับ ราคานั่นเอง ที่หากเราจะมองฟีเจอร์เสริมที่ Samsung ไม่มีให้ แต่ว่าทั้ง TCL แล้วก็ Toshiba เนี่ยมีเพิ่มมาให้เหมือนกัน ก็คือได้ HDMI 2.1 มา 2 ช่อง แต่ว่า Samsung มีแค่ช่องเดียว ได้ Android TV แต่ว่า Samsung ยังใช้เป็น OS ของเขาเองอยู่ ได้ Local Dimming ซึ่ง TCL เขาจะเรียกว่าเป็น Micro Dimming แล้วก็ข้อที่ 4 ที่เอามาพิจารณาเนี่ย ซึ่งอันเนี้ย Samsung ดีกว่า ก็คือฟีเจอร์ในการแทรก motion ทำให้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันดูลื่นไหลขึ้น ซึ่งข้อนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ที่เวลาผมดูหนังเนี่ยจะชอบเปิดให้ภาพมันดูลื่นๆ แล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยเวลาไปยืนตามห้างเนี่ยจะชอบฟีเจอร์นี้อยู่ 2 ยี่ห้อก็คือ Sony กับ Samsung ส่วนของ TCL กับ Toshiba เขาก็ไม่ได้เน้นตรงนี้มากเท่าไหร่อ๋อแล้วก็ก่อนจะไปสรุปนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมจะตัดสินใจซื้อทีวีเนี่ย TCL ตัว C728 เพิ่งจะออกทำให้ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28 หรือว่า 29 นะไม่ได้ถูกเหมือนตอนที่ผมทำคลิปก็คืออยู่ที่ 25,000 ทำให้สุดท้ายนะครับ ผมก็ยอมแลก 7,000 บาท กับฟีเจอร์ที่เสียไปอย่าง HDMI 2.1 Local Dimming Android TV แล้วก็มาเอา Samsung q70a ที่ราคาถูกกว่า แล้วก็ได้ motion ในการดูหนังลื่นๆแทน แต่ถ้าเอาตรงๆนะตอนนี้ที่ราคา TCL C728 เนี่ยลงมาใกล้ๆกับ Samsung ก็อาจจะมีเอ็นเอียนไปอยู่บ้างนะครับ และถ้าใครอยากจะเช็คราคาโปรโมชั่นล่าสุด ก็สามารถดูได้จากลิงก์ในคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ผมแปะเอาไว้ให้เช็คทุกรุ่นเลย ก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆ คนที่กำลังมองหาทีวีสักเครื่องหนึ่งอยู่ เพื่อเอามาใช้กับ Play 5 หรือว่า Xbox Series X และ S หรือว่าดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าทีวีเครื่องเก่าของตัวเองเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่ ก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม คิดเห็นยังไงบ้าง หรือว่าดูแล้วได้รุ่นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ หรือถ้าใครใช้รุ่นไหนอยู่ ดีไม่ดียังไงชอบหรือไม่ชอบ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเล็งๆอยู่ หรือใครที่อยากจะดูรีวิว Samsung q70a ตัวนี้แบบเต็มๆ ก็คอมเมนต์แจ้งกันไว้ได้นะครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษ ก็สามารถที่จะกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ 35 บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ